สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวที่น่าใจหายในวงการบันเทิงไทยนะครับ คือการจากไปของคุณนาท ภูวนัย อดีตพระเอกดังในวัย 79 ปี ซึ่งเรื่องราวในช่วงท้ายๆของท่านเนี่ย ถูกเล่าผ่าน Facebook ของคุณตู่จารุศิริลูกสาวของท่านเองครับ วันนี้เราเลยอยากจะมา คุยกันถึงรายละเอียดตรงนี้หน่อยนะครับ จากมุมมองของคนในครอบครัวเลย
ค่ะ การที่เราได้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดโดยตรงแบบนี้ มันพิเศษนะคะ มันทำให้เราไม่ได้เห็นแค่ข้อเท็จจริงแห้งๆ แต่สัมผัสได้ถึง ความรู้สึกจริง ๆ ในช่วงเวลานั้นเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คือจากที่คุณตู่เล่าเนี่ย คุณพ่อหน้าท่านป่วยมาระยะหนึ่งแล้ว พอคุณตู่ทราบข่าวก็คือรีบเลย รีบกลับจากที่ทำงานเพื่อมาให้ทัน มาอยู่ข้างๆคุณพ่อ
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่เข้าใจได้เลยนะคะว่า ใจลูกคงร้อนรนมาก
ครับ แล้วก็มีช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ คือประมาณ 11 โมงเช้าวันนั้น สัญญาณชีพของคุณพ่อเริ่มอ่อนลงแล้ว คุณตู่เล่าว่าได้เข้าไปคุยข้างเตียง บอกคุณพ่อว่า ไม่ต้องห่วงนะ จะดูแลแม่ ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด แล้วก็ ขอให้รอคุณแม่ก่อน เพราะคุณแม่กำลังเดินทางมา
จุดนี้เป็นอะไรที่ฟังแล้วสะท้อนใจมากเลยนะคะ การที่ท่านรอ รอจนคุณแม่มาถึงทันจริง ๆ ก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะคะ มันอาจจะแสดงถึงพลังใจบางอย่าง ความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ หรือความตั้งใจสุดท้ายที่อยากจะเจอคู่ชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งปนเศร้านะครับ คุณตู่เองก็เขียนบรรยายไว้แบบว่าเห็นภาพเลยนะครับ บอกว่าเหมือนพ่อหลับไป เหนื่อยมากแล้ว สายอะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมด
ค่ะ ฟังแล้วรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า แต่ก็เป็นการพักผ่อนจริงๆสักทีนะคะ
ใช่ครับ แล้วคุณตู่ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยประโยคที่ว่า you are my hero my super dad ก็เป็นการย้ำถึงความรักความผูกพันที่ลูกมีต่อพ่อมาตลอดเลยครับ
เป็นคำบอกลาที่ทั้งเศร้าและอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการบันเทิงหลายคนมาก ก็ออกมาโพสต์แสดงความอาลัยกันเยอะเลยครับ อย่างคุณโมอามีนา คุณทรายเจริญปูระ คุณปัทมาปานทอง ก็สะท้อนให้เห็นว่าคุณนาทท่านเป็นที่รัก แล้วก็เป็นที่เคารพของคนในวงการมากจริง ๆ
ค่ะ เพื่อให้ข้อมูลสำหรับผู้ที่อยากจะไปร่วมไว้อาลัยนะคะ คุณนาท ภูวนัยท่านมีชื่อจริงว่าอุดมพรคัชยิรันนะคะ ส่วนกำหนดการสวดพระอภิธรรมจะมีที่วัดมกุฏกษัตริยารามศาลา1เริ่มพิธีรดน้ำศพวันที่ 18 ตุลาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาค่ะ
ครับผมก็ สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เด่นชัดมากก็คือภาพการจากไปอย่างสงบของคุณนาท ภูวนัย ท่ามกลางความรักของครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องราวที่คุณตู่ถ่ายทอดออกมา มันทำให้เราสัมผัสได้ถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นจริง ๆ ครับ
ค่ะแล้วเรื่องราวแบบนี้นะคะ เรื่องของการรอคอยคนสำคัญก่อนลมหายใจสุดท้ายเนี่ย มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า พลังของจิตใจ ความรัก ความผูกพันเนี่ย มันส่งผลต่อร่างกายเราได้มากแค่ไหน โดยเฉพาะในวินาทีสุดท้ายของชีวิต บางทีสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะมีพลังมากกว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ